คืนนี้ ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับตำนานเฮี้ยนที่เล่าขานกันมาหลายสิบปี เรื่องของแม่ชีคนหนึ่ง ที่เขาว่ากันว่าไม่ได้ตายไปอย่างสงบ แต่กลับใช้มนต์ดำผูกวิญญาณของตัวเองไว้กับวัดร้างกลางป่า ชาวบ้านทุกคนในละแวกนั้นต่างรู้กันดีว่า ไม่มีใครกล้าเดินผ่านวัดนี้ตอนกลางคืน แม้แต่คนขี่มอเตอร์ไซค์ยังยอมอ้อมทางไกลดีกว่า ที่จะวิ่งผ่านหน้าประตูวัด เพราะหากโชคร้าย คุณอาจจะได้เจอเธอ วัดแห่งนี้ตั้งอยู่ริมทางสายเก่า ทางเข้าปกคลุมด้วยต้นไม้สูงชัน จนบางช่วงเหมือนอุโมงค์ต้นไม้ที่มืดทึบ กลางวันยังพอเดินได้ แต่พอพระอาทิตย์ตก เส้นทางนั้นจะเงียบราวกับถูกตัดออกจากโลก กำแพงวัดผุพัง ศาลาการเปรียญไม่มีหลังคา เศษกระเบื้องเกลื่อนเต็มพื้น เจดีย์ที่เคยตั้งตระหง่านก็แตกหักจนเหลือเพียงครึ่งเดียว แต่สิ่งที่ทำให้คนกลัวที่สุด คือกุฏิไม้หลังเก่า ที่ยังคงตั้งอยู่ไม่ต่างจากเมื่อหลายสิบปีก่อน ประตูไม้แง้มอยู่เล็กน้อย และทุกคืนจะมีแสงไฟริบหรี่คล้ายตะเกียงส่องลอดออกมา เหมือนมีใครสักคนยังอาศัยอยู่ที่นั่น หลายคนเล่าว่า พวกเขาเคยเดินผ่านยามดึก แล้วได้ยินเสียงผู้หญิงสวดมนต์ เสียงนั้นไม่ใช่การสวดมนต์ปกติ แต่เป็นเสียงที่ดังกลับหัวกลับหาง คล้ายถอยคำสวดให้ตาย แทนที่จะให้รอด และถ้าคุณพยายามตั้งใจฟังมากเกินไป เสียงนั้นจะค่อยๆดังชัดขึ้น จนเหมือนมากระซิบอยู่ข้างหู นะมะพะทะโลหิตกูโลหิตมึง